ถือว่ามวยคนนี้ผ่านไป4ยก เป็นทางด้านมุมฟ้ายอดสายลุงถือว่าได้เปรียบ เบิ่งคืนท่านผู้ชม มัดซ้ายนี่เต็มใบหน้าเลย แล้วก็กอดวงในประกบวงในตีเข้าได้ชัดเจนกว่าทางด้านฟ้าใส ยอดสายลุงถือว่ายก4เฮ็ดได้ดี เกือบว่าจะเหมายกเลยมาเบิ่งทางด้านยกที่5ทางด้านฟ้าใสบ้านพระล้อมจะมีการปรับเกมแก้เกมไม่ได้ จะเอาคืนจะเหมาคืนบนยกได้หรือบ่ เบิ่งทางด้านยอดสายลุงถือว่าจะ ประคองเกมเข้าป้ายได้หรือบ่นำอยู่ปัจจุบันนี้ เอายังมีเวลา3นาที ยังมีโอกาสอยู่สำหรับทางด้านฟ้าใส3นาทีมีความหมาย3นาทีบนพิการต่อเวลา สู้ไอ้ อ้าวเริ่มบุกเริ่มลุยแล้ว3นาที จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือบ่สำหรับฟ้าใส และเขาไอ้ ต่างฝ่ายต่างตี เบิ่งว่าทางด้านฟ้าใส จะแซงทางโค้ง จะแซงปลายยกได้หรือบ่ ส่วนทางด้านยอดสายลุงกับบ่ยอม แลก ตีต่างฝ่ายต่างเสียหลักไป ล้มลงไปทั้งคู่เอา อย่างเขาหาฟ้าใสอุ้ย อย่างเข้ากับคือแข้งซ้ายของยอดสายลุง ตีไปก่อนถึงว่าถึงตีไปก่อนสำหรับฟ้าใส โอ้มาบีบมาเลงปลายยก 5โอ้ยเสียหลักเสียเหลี่ยมอีก เอาจังใดเอาจังใด อาการน่าเป็นห่วงสำหรับฟ้าใส เสียเปรียบ โอ้ย กลุ่มความได้เปรียบอยู่สำหรับทางด้านยอดสายลุง มีปาฏิหาริย์แสงผ่านหรือบ่สำหรับฟ้าใส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือบ่ ต้องออกไวๆอาวุธสำหรับฟ้าใสมาจดมาจ้องมา สั่งมาซานี่บ่ได้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เวลา ในยกที่5บ่มีหลายแล้วสำหรับฟ้าใสต้องฮีบห้อนใจต้องเล็งเครื่อง เข้าไปกระถึงลูกฮัดแอลโอ้ย อาการน่าเป็นห่วง คะแนนนี่ไปไกลแล้วสำหรับทางด้าน ยอดสายลุง ฟ้าใสต้องนอก ต้องเล็งเหมาบรรยกเอาแต่ว่า สถานการณ์แห่ง เป็นห้องชัดเจนตั้งว่าจะแก้ไขได้ใดฟ้าใส โอ้นี่แหละท่านผู้ชม ประสบการณ์ สำคัญ กระดูกความเป็นมวย ต้องใช้เวลาสำหรับฟ้าใส อนาคตยังไกลยังหนุ่มยังน้อย ต้องผ่านกระดูก ผ่านสังเวียนหลายๆขึ้นกว่าเก่าอีก
เอาทางฟ้าใสเป็นมวยใหม่ ก็ถือว่าใจนั้น ยังบ่มีความตัดสินใจ ความตัดสินใจยังบ่มี แต่ว่าหูพางนั้นได้เปรียบ การตัดสินใจของนักกีฬานี่บางครั้งบางคราวอยู่นำการตัดสินใจ การออกอาวุธ
มาถึงปลายยกที่ 5 แล้ว เปิดยก เอา รอท่าผลการตัดสินอย่างเป็นทางการมั่นใจเนาะสำหรับยอดสายลุง คงจะ รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเนาะว่าจะออกมุม ฟ้าหรือมุมแดง อย่างไปส่ง มุมแดงเลยสำหรับยอดสายลุงเนาะจบเกมเบิดยกก็ให้ขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันเนาะเกมกีฬา จบยก ครบ ถือว่าก็มีสปิริตในการแข่งขันขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันกรรมการออกไปที่มุมฟ้าไปตามความคาดหมายเนาะ มุมฟ้าก็คือ ยอดสายลุงเอาชนะฟ้าใสบ้านไผ่ล้อมไปอย่าง ขาดลอย เอาไปชมโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมแล้วจึงมาพบกับมวยคู่